ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สวนทุเรียนใบข้าวนะคะ ทั้งเพจทั้งเฟซนะคะ โอ้ทั้งเพจทั้งเฟซทั้งเพจทั้ง YouTube นะคะ ก็เมื่อเช้าให้อาหารไปแล้วนะคะ ก็ ในระยะ มะเขือพวงหน่อย ก็ให้อาหารให้ ให้อาหารเสร็จเราก็ให้น้ำต่อนะคะ ทีนี้ก็จะมี บางต้นกำลังเป็น กระดุม บางต้นเป็นมะเขือพวงเล็ก เราก็ต้องให้น้ำแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัวต้องการน้ำ กับไม่ต้องการน้ำมันอยู่น้ำกันนะคะ ก็ต้อง หยิบเอา ใส่เวลา หานาทีสิบนาทีแล้วแต่ความเหมาะสมของให้เจ้าของ แต่ว่าในในส่วนของสวนเรานี่ก็จะ ให้ห้านาทีนะคะ เพราะว่าดอกจะบานนะ ห้านาทีวันเว้นวัน โช่ยเอา ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า เพราะว่า มันห่อน แดดมันห่อนแห้ง นี่ก็ยัง ยังต้องมาเอาออกอีกนะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาเลย ก็เดี๋ยวจะได้มา เอาดอกออกเนี่ย เหมือนต้นนี้มันไม่โต จ้าเป็นเสือล่าจ้าเป็นอีหยัง ค่อยๆรักษาไป หอบแล้ววันนี้ จะสีเขาสวนจะสีไปเฮ็ด ไมโครนะคะสีลงของน้องนา ต้นก็สีประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ต้นไม่ค่อยใหญ่นะ จะไปใหญ่หน่อยก็นู่นฝั่งน้ำพูน เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ทั้งเพจทั้ง YouTube นะคะ YouTube สาวยุ้ย ดั้มซิ่ง เพจก็ สวนทุเรียนใบข้าวนะคะ ใกล้แล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่หยุดเนี่ย ต้องเอาออกนะเนี่ย <laughs> ไม่มีเวลา